โอไฮโอก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ จะบอกว่าคือมันเริ่มมาจากการที่ไอด่านหนึ่งขีดเจ็ดเนี่ย ผมใช้ตัวโดยที่ไม่ไปสุ่มเนี่ยไม่ผ่าน ผมก็เลย ไปสุ่มมาตอนแรกผมอัดแล้วล่ะว่า เพราะว่าผมเนี่ยผ่านกิจกรรมไอตัว อันนี้แล้วไอตัวกิจกรรมอัปเกรดผลิตใหม่ ผมได้ไปแล้วร้อยพิมพ์ตัดร้อยหนึ่งแล้วผมก็อัดแล้วว่าตอนผมสุ่มพิมพ์ตัดร้อยหนึ่งเนี่ยผมได้เท่าไหร่ แต่คือจะบอกว่าคือมันเกลือมากจนผมไม่อยากจะเอาคลิปมันลง เพราะฉะนั้น อ่ะทุกคนดู อันนี้ไม่ใช่พิมพ์ตัดร้อยหนึ่งนะ คือมันร้อยสามสิบรวมกับที่ผมสุ่มไอ้ตู้ของ Candy Apple ไปด้วย แล้วผมได้ตัวแค่นี้ ที่ผมคิดว่าน่าจะดีสุดเนี่ย น่าจะเป็นไอ
ศัตรูจะไม่รอดจนกว่าพวกเราจะ
ชีสลมควัน
อยากให้คุกกี้อีกมากมาย
พาเฟ่
ได้ฟัง
อ่า น้ำหมึก
ไม่ว่าที่ไหน
นมแล้วก็
ก็มีความหวัง
ตอนที่ทุกตัวกำลังตั้งใจต่อสู้จะ
อะไรไม่ใช่โรพิกไม่ใช่นะ เป็น
สวัสดีเจ้าใบอ่อน
สมุนไพร ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะมาใช้ตัวเท่าที่มี แล้วก็จะมาเคลียร์กิจกรรม
ผู้ที่โลภที่สุดในโลก
อื่นๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออัดชีสลมควันเป็นเลเวลห้าก่อนนะ
จะแข็งแกร่งกว่านี้ได้ด้วย
ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะที่
ไม่เป็นไร
ตอนที่สุ่มเนี่ย
เกิดมาก็ต้องช่วยเหลือกัน
ไม่อยากลงจริงๆ คือมันเกลือมาก คือมันเกลือจนแบบ
เฮ้ยยะโล่ไม่หนักเลยสักนิด
จนรับไม่ได้อะ <laughs> เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเอา
ทำไม
อันนี้สักตัวสาม
ตาไม่อยู่เกิดอะไร
แล้วก็อัพอัพไปก่อนแล้วกันนะครับ
เวทีแรก ตื่นเต้นเสมอ
ตัวฮิว
อังกอร์ตะโกนพร้อมกัน
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาตัวที่สุ่มได้เมื่อกี้มาใส่
ขอพลังจงสถิตแก่ฉัน ข้าจะไม่มีทางให้อาณาจักรของพวก
เลื่อนหมึกได้ใช่ไหม จะร้องเพลงให้ฟังนะ
จะไม่ยอมให้ใครต้องเจ็บปวด
อันนี้ก็เป็นอันนี้
สมบัติทั้งหมดเป็นของฉัน
ก็ลองใช้เซตนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็คืออาจจะยังไม่ได้ดูดีอะไรมาก ก็เดี๋ยวมาเคลียร์กิจกรรมกันไปก่อน เคลียร์กิจกรรมกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวขอดู skill ชีลมควันหน่อย
ข้าจะสั่งสอนเอง
นี่ชีลมควันน่าจะดีสุดแล้วแหละ
สันติภาพจงบังเกิด
ส่วนนมนี่ก็เป็นตัวป้องกัน อันนี้ก็เป็น เออ อันนี้ก็ไม่ได้แย่ เดี๋ยวต้องไปเลือกตัว Ancient ด้วยครับ เดี๋ยว
ลองฟังเพลงนี้สิ
แต่ยังไม่เลือกนะ เดี๋ยวดูอีกทีก่อนว่าจะเลือกตัวอะไรดีระหว่างสามตัว
รอบนี้จะเผ็ดมาได้
Holy Berry เออ เพียวลิลา แล้วก็ตัวของดักโค
สันติภาพจงบังเกิด ข้าจะสั่งสอนเอง
ก็ถือว่าชนะง่ายขึ้นมากเลยนะ เพราะว่าพอเป็นตัว epic ห้าตัวเนี่ย
รอบนี้จะเผ็ดลองฟังเพลงนี้สิ
เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ไปถึงหนึ่งขีดสิบสามแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับกิจกรรมเพิ่มเติมแล้วกันนะ เพราะว่ามันได้ของค่อนข้างหลายอย่างอยู่
สันติภาพจงบังเกิด ข้าจะสั่งสอนเอง
แล้วก็กดที่เริ่มควันไปก่อน โอเคจบละ
เพลงต่อไปก็ช่วยฟังกันเยอะๆนะ
แล้วก็จะต้องไปกดคุยกับ Aiaonia ก่อนเลยแล้วก็ขออนุญาตข้ามเพราะว่าเรา
นี่คือไม่ได้ค่ะข้าอยากฟัง
ไม่อยากไปอะไรมากเดี๋ยวขอไปดูตรงนี้ก่อนนะ ตำนาน return เนี่ยผมสุ่มไปร้อยแปดสิบครั้งทุกคนดู ดูดิคือสุ่มไปร้อยแปดสิบครั้งคือไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คือมันเกินไปหรือเปล่า <laughs> ในสามตัวนี้คือผมได้ข่าวมาว่าไอ เพียวนิลาเนี่ยมันจะมี awake ในเร็วๆนี้นะ แต่ดาโกโก้นี่ก็คือถ้ายังไม่ awake อารวมอะไรอย่างนี้ก็ ขอเลือกเป็นเพียววานิลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ
เหนื่อยล้าเมื่อใดก็บอกได้นะ
เป็นตัว Ancient ได้ตัว Ancient มาตอนเริ่มนี่ก็คือ ถือว่าดีมาก เพราะว่ามันเป็นตัว Ancient ที่เลือกได้ฟรีด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัว heal มาแล้วหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นที่เหลือเราก็ไปเน้นตัว
ความบริสุทธิ์ใจจะช่วยไขปัญหาเอง
damage ได้เลย แล้วก็จะมาดูกิจกรรมอื่นๆเพิ่ม แต่เดี๋ยวเราไปลุยด่านกันต่อดีกว่า แล้วก็เอาเพียววานิลา มาแทนพาเฟ่
แก้ปัญหาด้วยการคุยกัน
แล้วก็ขออนุญาต
ไม่ได้เหรอนานมาแล้วที่ไม่ได้ออกสู้
เพิ่มเวลถึงห้า เลยแล้วกันนะ
ข้าเองก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะ
เดี๋ยวตอนนี้น่าจะต้องปั้นไอชีตลมควันก่อน เพราะว่ามันมีความเสียหายอะไรค่อนข้างเยอะนะ หลายอย่าง แล้วก็เพียวนิลาก็ให้ฮิวแรงๆไป
สันติภาพจงบังเกิด
แล้วก็น้ำหมึกอันนี้ลงด่านค่อนข้างดี เดี๋ยวเราก็จะ ปั้นน้ำหมึกเอาไว้ใช้ลงด่านได้ แต่คือตัวอื่น ถ้าสมมติตัวอื่นที่ดีกว่านี้ก็จะปั้นตัวอื่นแทนนะครับ อันนี้เราแค่สองตัวไม่ต้องกด skill ก็ได้ ชื่อลมควันกดไป เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างแรงอยู่นะ เพราะว่ามันพอใช้ใส่ monster แล้วมันคือแบบ แต่ตอนนี้คือตัวที่อยากได้คือพุดดิ้งอาราโมสเพราะว่า ตอนด่านแรกๆเนี่ย มันเน้นมันเน้นโจมตีกลุ่ม แล้วตัวที่มันโจมตีกลุ่มได้คือจะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ข้าจะสั่งสอนเอง สันติภาพจงบังเกิด
แต่เราจะยังไม่ใช้หมดนะ เพราะว่า เราจะกัก skill ไว้จะได้จบเร็วๆพอถึงอะไรพวกนี้ โอเค จบละ
จงปักธงแห่งอาณาจักรโกชิสลงไปซะ
พูดถึงโกชิตนี่ก็คือ ต้องรอเคลียร์กิจกรรมของเพียวเสร็จก่อนนะ แล้วค่อยมาเอาโกชิตได้ อันนี้ขออนุญาตเสียตังค์ไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจไป อันนั้น ทุ่งรอยัล อ่ะกดไปเลย แต่ถึงหนึ่งขีดสามแล้วเราเราค่อยไป สุ่มกันเพิ่ม ซึ่งครั้งนี้ผมจะไม่ตัดออกแล้ว เพราะว่า ถ้ามันเกลือก็จะให้ทุกคนเห็นไปเลยว่า ดวงมันทุเรศขนาดไหน <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้สุ่มไปคือ ค่อนข้างหนัก ดวงคือค่อนข้างหนักมาก
ข้าจะสั่งสอนเอง
เฮ้ย แต่มันก็มีตรึงด้วยใช่ไหม ไอชิดลมควันเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวตอนเริ่มเราจะเน้นลุยดาเอาลุยแดงกันนะ เพราะว่าตอนเนี้ยไมเลทผมอะมีประมาณ สามพัน แล้ว เดี๋ยว จะเอาไมเลทไปแลกสักตัว ไม่รู้สึกว่าเสียงอันนี้มันดังไปไหม เดี๋ยวเบาหน่อย เอ้า กดผิดกดผิด มัน ถ้างั้นเดี๋ยวถ้าใส่ท็อปปิ้งได้ เดี๋ยวจะเอาท็อปปิ้ง damage ใส่ชิดลมควัน แล้วก็เอาท็อปปิ้ง cooldown ใส่เพียว ท็อปปิ้งอึดนี่รอตัวแทงอื่นๆที่ไม่ใช่นมมาแล้วค่อยใส่ก่อน แล้วก็หาตัว damage อีกตัวหนึ่งที่จะใส่ท็อปปิ้ง damage เหมือนกันนะ จริงๆคืออยากได้อารามูดนะ แล้วก็ พวกช็อกเกอร์ดิโซอะไรเงี้ย
ดีใจที่ได้ช่วยนะ
แต่ช็อกเกอร์ดิโซมันหาได้จากกิจกรรมใช่ไหมล่ะ หรือว่ามันสุ่มได้แล้ว อ้าวเพิ่งขึ้น เมื่อกี้สุ่มไปตั้งนานแล้วนะ สิบสมบัติตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่ามันเป็นสมบัติจากด่านแรกๆเนาะ ก็เอาไว้ขึ้นดาวกล้าหาญ ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็เริ่มด่านต่อไปกันเลย ด่านมีลักษณะเปลี่ยนไปแน่ๆก็ถือว่าสวยขึ้น เดี๋ยวต่อไปใช้ชีลมควันตึง แล้วก็ระเบิด คือจริงๆคือชอบ skill ชีลมควันนะ คือมันดูแบบ มันดูแรงอ่ะ มันดูแบบตึงแล้วก็ตุ้ม ตึงตุ้ม ตึงตุ้มอะไรเงี้ย แล้วกระโดดไป <coughs> มันคล้ายๆกับโอเวนเบรก อ่ะ อันนี้ตึงไปหมดเลย โอ้ย damage damage ตอนระเบิด อันนี้ยังไม่ค่อยได้เห็นนะ เพราะว่าเราส่วนใหญ่เราจะจบได้ก่อน เราก็เลยไม่เห็น damage ตอนระเบิดเท่าไหร่
ดูเหมือน มีอะไรแวววาว
แล้วก็ เดี๋ยวต่อเลยแล้วกัน หนึ่งขีดสิบเอ็ด อ่ะ ตอนนี้ตัวตีหมูที่เรามีก็จะมีชิดลมควันกับ ไอ ปลาหมึก น้องหมึกดำเนี่ย ส่วนตัวตีแนวหลังเราก็จะมีแค่ซอสพริกตัวเดียวนะ แล้วก็มีรสนมเป็นตัวป้องกัน ตัวฮิวก็จะเป็นเพียววานิลา ซึ่งเป็นคอมโบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ อืม ไอชิดลมควันกับหมึกนี่ก็ดีอยู่
สันติภาพจงบังเกิด
รอบนี้จะเผ็ดกว่าเดิม
อันนี้ก็ปล่อยเขาเตียงปกติไปเหลือแค่สองตัว คือมันไม่มีอะไรจะพูดจริงๆนะ คือ มันก็แค่ดูคุกกี้ สู้กับมอน แล้วคือ ผมก็พยายามหาเรื่องมาพูดแบบ จะได้ไม่เว้นช่วงว่างเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือ มันไม่มีอะไรให้พูดเยอะอะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร อ่ะ ก็ เราก็จะไปยาวๆ ช่วงไหนที่ ไม่ค่อยได้พูดก็ จงทราบไว้ว่าผมไม่มีอะไรจะพูดจริงๆนะ อบูพายอันนี้ ก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ เพราะว่า ผมไม่ใช่สายอารีนาแล้วก็มันก็ตกไม่ได้แล้วเนาะ ด่านหนึ่งขีดสิบสองอันนี้น่าจะเจอ มินิบอสละ เออ นานจัง เดินเดินนานจัง ยังไม่เจอตัวเหรออ่ะ มันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาต ข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ ตอนที่ ผ่านหนึ่งขีดสิบสาม อ่า ตอนนี้ก็จบหนึ่งขีดสิบสามไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีฟังก์ชันอะไร มาเพิ่ม ให้ยืมคุกกี้ ยืมยังไง สามารถดูจำนวนครั้งที่ผู้เล่นอื่นยืมคุกกี้ของตัวเองไปได้จากตรงนี้ ถ้าบันทึกคุกกี้ลงให้ในการให้ยืมจะสามารถรับรางวัลรายสัปดาห์ทางกล่องจดหมายได้ด้วยนะ ยังตุนไปได้ใช่ไหมล่ะคุกกี้ในให้คนอื่นยืมแล้วรับรางวัลดูสิ เดี๋ยวให้ยืมคุกกี้ แล้วเราจะยืมคุกกี้เขายังไงอะ
ต้องเร็วกว่าสายลม
แล้วเราจะยืมคุกกี้เขายังไงอะ อันนี้ถ้าใครรู้ช่วยพิมพ์บอกมาในคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับว่า เราจะยืมคุกกี้เขายังไง คือเราเนี่ยให้เขายืมคุกกี้แล้ว แต่เราจะยืมคุกกี้เขายังไง อ่า เราเปิดแล้ว
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะได้สุ่มอีกสักร้อยพิมพ์ตัดนะ บนภูมั่งคั่ง
ธงโบกสะบัด
อ่า cutscene ก็ถือว่าเป็นอนิเมะย่อๆอันนึงเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตไม่ข้ามแล้วก็จะพูดถึง Cookie Run ในความประทับใจคือ Cookie Run Kingdom เนี่ยสำหรับผมนะคือ มันเป็นภาคที่ทาง dev เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับผมคือภาพสวยสุดแล้ว แล้วก็เนื้อเรื่องอะไรก็ค่อนข้างลงตัวแถมเสียงพากย์เนี่ยก็ดีมากเลยแอนิเมชันเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็คือสวยมากถือว่าพัฒนามาไกลมากสำหรับค่าย Cookie Run ตั้งแต่ภาค Rise ภาค Cookie Run War ภาค Cookie Run Oven Break อะไรอย่างเงี้ย Kingdom นี่ก็คือมาหลัง Oven Break เนาะแล้วก็ค่อยมาเป็น Tower Defense แต่ก็คือ Kingdom เนี่ยก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงขั้นนี้ได้ก็คือดีนะ ไม่ใช่หมายถึงแอนิเมชันอันนี้นะแอนิเมชันอันนี้คือเขาดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่หมายถึงเรื่องเสียงพากย์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เขามาพัฒนาตอนหลังก็ถือว่าดีมากเลย แล้วก็เรื่องเพลงอะไรนี่ก็คือเพราะมากไม่ใช่แค่ในภาค Kingdom นะ คือทั้งในภาค Oven Break หรือในภาคอื่นๆเนี่ยเพลงก็เพราะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็แอนิเมชันก็น่าจะใกล้จบแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยแล้วกัน อ่ะ สามารถอัพเลเวลภาษาคุกกี้ได้ถ้าทำอะไรอย่างนี้เสร็จ แล้วก็รับรางวัลที่น้ำพุแห่งความมั่งคั่ง ฟื้นฟูต้นแห่งความหวัง ต้องเอาพื้นที่ตรงนี้ออกก่อนแล้วก็มาให้พรกับเหล่าคุกกี้เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นคำให้คำอธิษฐาน ชีวิตลมควันต้องการอะไร อันนี้ต้องการอะไร อันนี้ต้องการอะไร โอ้โห ทำไมความปรารถนาของเจ้าช่างเยอะเหลือเกิน คุกกี้ โอ้โห ไอ้นี่คือไม่ต้องเอาเนาะ มันฝรั่งเนี่ย <laughs> ความปรารถนาเยอะเกิน ถามว่าทำไมไม่ไปสร้างแล้วก็อะไรอย่างนี้ คือผมบอกตรงๆว่าผมขี้เกียจ <laughs> ผมขี้เกียจไปสร้างแล้วก็เอามาแลก แต่ไม่เป็นไร เรายังพออยู่ ฟื้นฟูสะพานถล่มอะไรนานาเนื้อเรื่องยิบย่อย ฮะ มา พามาทำไมอ่ะ อ๋อ สามหมื่นเลย แต่ตอนนี้เรายังไม่เปิดจัตุรัสเหรอ กิจกรรมปลดล็อกเยอะมาก อันนี้เป็นประกาศจับเนาะ อันนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี อาณาจักร โอ้โห เกินไปมากนะ คือ มาเร็วเกิน <laughs> คือเมื่อกี้มันสี่แสนเลยไงทุกคน แล้วคือมันก็เลยข้ามมาเลเวลยี่สิบเลย มีกิจกรรมอะไรให้รับอีกไหม กิจกรรม Shadow Milk ก็สุ่มขำๆ ถ้าดวงเรามันเกลือแล้วก็เกลือให้สุดแล้วหยุดที่พ่อมดอีกแล้ว Shadow Milk อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน รับไปก่อน นมน้ำตาล จริงๆก็อยากลองใช้ Candy Apple ดูนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ไปสุ่ม Candy Apple แล้วกัน ความรุ่งเรืองของอาณาจักรนี่หาได้จากการตกแต่งด้วย ใช่ ผมจำได้อยู่ มันหาได้จากการตกแต่งด้วย Candy Apple ไม่ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แปลว่าไม่ได้ใช่ไหม โห อ่ะ อีกแล้วเหรอ
ถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็บอกได้เลยค่ะ
เกินไป บางทีเดฟ เดฟคือเกินไปนะ คือผมที่ไม่ผมหัวร้อนนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือ Candy Apple อ่ะ ผมสุ่มมาห้าครั้งแล้ว อันนี้ครั้งที่หกแล้ว ต้องออกแล้วไหมอ่ะ มันจะไม่ออกอีกแล้วเหรอ เดฟ เกินไปเปล่า คือ มัน โอ้ ปวดหัวกับเดฟอ่ะ คือปวดหัวกับเดฟจริงๆ
ถ้าเรียกฉันว่ากัปตันแล้ว ก็ต้องเชื่อใจฉัน
อ่า ก็ทั่วไปก็ตัว Epic ที่ชื่อว่ากัปตันคาเวียร์ แต่คืออยากได้ Candy Apple ครับ คือตอนนี้คืออยากได้ตัวใหม่ คือไม่ได้อยากได้ตัวที่ตกเมตาไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว สองตัวไหมเอ่ย อ่า ตัวเดียว เดฟนะ เดฟนะ <laughs> ชิดลมควันนี่มันมาแพทไหนนะ มันยังไม่เข้าตู้เลย แต่ถ้างั้นก็ต้องหาตัวแรกสักตัวหนึ่งในนี้ คือตอนนี้คือกาชาคือเกลือมาก แล้วคือจะมาหาตัวใช้ก็คือ หาไม่ค่อยได้เหมือนกัน อืม แต่รู้สึกว่าคลิปเริ่มยาวแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราเลือกสักตัวหนึ่งแล้วก็ตัดจบคลิปกันดีกว่า เฟตตูชิน่า อันนี้ก็ดีนะ ไม่แย่ อันนี้ แครมบูเล่ก็ดีนะ ปากกาลังดาวนี่ มัน ทำอะไรได้นะ โอ้ย แคนดี้ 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 นี่ หอมเหมือนลิ้สีทอง หอมเหมือนลิ้สีส้ม พุดดิ้งอาราโมดนี่คืออยากได้มาก เออ นี่ชื่อตัวอะไรนะ เมื่อกี้เราจะมาหาตัวอะไรนะหนึ่ง เดี๋ยว อ๋อ เราจะมา เอา เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อน ปะการัง ปะการังอยู่ไหนอะ ปะการังนี่ก็ไม่แย่นะ คือตอนนี้ไปไม่ค่อยถูกอะ ก็คือถ้าใครมีอะไรแนะนำก็คือแนะนำมาเลยคือ ทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเกลือเกิน
ดูนี่สิ มันคือแสงจันทร์
นี่ก็คือไม่ได้สุ่มได้ก็คือเอาไมเลจมาแลกเพื่อเอาตัวเลย ปะการังดาวก็ไม่ได้เก่งในอะไรนะอะไรอะไรหรอกแต่คือ จะเอามาใช้ลงด่านเฉยๆนะ
ฉันได้ยินเสียงเพลงแห่งดวงดาว
ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมความเกลือจนมาถึงตอนนี้นะครับ
ที่ดังมาตามแสงจันทร์ด้วย
ก็ คลิปนี้ก็ยังไม่ได้สุ่มร้อยอันอีกเช่นเคย เพราะว่า คลิปมันยาวเกินไป แล้วกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อกัน เพราะฉะนั้น
ลองลิ้มรสคาถาข้าหน่อยมะ
เดี๋ยวรอไปเล่นหลังไมค์ ซึ่งครั้งนี้ผมจะไม่บิดละ ผมคือ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูจริงๆ ไอพิมพ์ตัด ร้อยอันนั้นพร้อมกับอาจจะมีพิมพ์ตัดเพิ่มเติมมาจากอะไรก็ อย่าลืมมารับชมใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไป อี พี ที่แล้วว่าอยากไลค์มากเลยนะ ขอบคุณครับ